หลากหลายเรื่องราวกับ Usuper.channel รบกวนกด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ ที่นี่ขายกาแฟอย่างเดียวเหรอครับ
ค่ะ
ขายอย่างอื่นด้วยไหมฮะ
มีอาหารด้วยค่ะ
อ๋อครับ
น้ำอื่นก็มีค่ะ
อ๋อครับ อ๋อทำนี่มีอาหารเช้า อ๋อทำเป็นเซตเลยเหรอครับ
ถ้าเป็นอาหารเช้าก็จะ
เซต
ไม่ได้รวมน้ำนะคะ
อืม อ๋อพวกอาหารเส้น พวกข้าว รสชาติกาแฟก็กลมกล่อมดีเหมือนกันนะครับ ยังไงใคร ที่ผ่านมาทางสามพรานลองแวะมาชิมดูนะครับ ร้านอาจติดอยู่กับร้านวัสดุก่อสร้างนะครับอาจต้องสังเกตนิดนึง ที่ร้าน Cleve Coffee นะครับ ร้านนี้ก็จะเป็นร้านสไตล์แบบ Coffee and Restaurant นะครับ ยังไงใครผ่านไปผ่านมาก็ ลองแวะมาชิมดูนะครับ รสชาติกาแฟก็ดีนะครับ เดี๋ยว คลิปหน้าเดี๋ยวมาตามกันครับว่าผมจะพาไปชิมกาแฟที่ไหนอีกนะครับ รบกวนติดตามช่อง Usuper.channels ด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมคลิปของเรานะครับ แล้วเดี๋ยวจะมีคลิปใหม่ๆ เราก็จะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับ